เขาถามหน่อยหน่อย
ค่ะ
โกรธเขาไหมที่วันเกิดเขาไม่ค่อยมีของขวัญให้
ก็ตังแกอยู่เขาตังแกอยู่เขา
อ้าวแล้ว
ให้ยืมวะ
เอางี้อ่ะผมถามคำถามยอดฮิตก่อน ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ผม The Top Coffee Man เราเปลี่ยนเปลี่ยนลุคบ้าง อี พี สองยังไม่มาเลยเราเปลี่ยนลุคบ้างเนื่องจากพรุ่งนี้นะครับเป็นวันเกิดของสุดที่รักของผมนะ <laughs> ช่วงนี้สุดที่รักผมนี่ฝึกงานเราต้องถ่ายก่อนเพราะพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันเกิดซึ่งตรงวันที่เขาทำงานใช่ไหมครับโจทย์วันนี้ก็คือว่าจะพามากินอะไรก่อนล่วงหน้าพาเดินตอนนี้ผมอยู่เซ็นทรัลพัทยาเดินมาประมาณสามสิบแปดรอบแล้วเดินครบทุกชั้นวนครบทุกที่แต่ว่า
ยังไม่มีข้อสรุปยังไม่มีข้อสรุป
เอ็ม เค เป็นตาเฟ่ยาโยอิพิซซ่าชาบูชิฟูจิไม่กิน
ยังไม่มีข้อสรุปยังไม่มีข้อสรุป
ได้ข้อสรุปคือจะไปบุฟเฟ่ร้านที่เราเคยไปกินเฮ้ยร้านนี้ทีเด็ดไปเลยชื่อร้านอะไรวะโอไบบะมีทั้ง à la carte กับแบบบุฟเฟ่คนที่ชอบปลาแซลมอนเนี่ยที่เนี่ยแซลมอนเจ๋งมากผมบอกเลย มาร้านนี้มาสองคนแต่มันมาเสิร์ฟทีเหมือนเรามาประมาณหกคนน่ะนั่งกินไปเครียดไปอ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปโผล่ร้านที่โอไบบะเลย อยากได้อะไร
อยากได้ทอง
อยากได้ทองแต่เงินอยู่ที่ตัวเองหมดเลย แต่ได้ทอง <coughs> ถ้าสมมุติว่าเขามีพรพิเศษ
ให้ยืมก่อน
อยากได้ทองนี่อยากได้เท่าไหร่ เอาเอาเอาที่มันอิงกับความเป็นจริงเนี่ยนะ
เอามาเองนะคะเป็นจริงเหรอ
เป็นแบบไอ้เขาเรียกว่าซันตาคลอสอะ
เอาสลึงหนึ่งพอ
สลึงนึงพอเป็นข้อมือหรือเป็นสร้อยคอ
เป็นสร้อยคอเอาไว้จะซื้อพระมาห้อยเวลาเข้าเวรจะได้ไม่กลัวผี
เข้าเวรจะได้ไม่กลัวผี มึงกลัวโจรเถอะแต่มึงห้อยทอง อันนี้ต้องบอกก่อนนะผม อ่าผมกับแฟนผมเป็นอะไรที่คุยได้ทุกแบบนะบางทีอารมณ์เป็นพี่ก็พี่หนูอารมณ์เป็นเพื่อนอ่ะเฮ้ยมึงทำไมอ่ะแล้วเวลาโกรธกันอ่ะ
ไอ้ท็อปไอ้ท็อป
ไอ้ท้อ
ตอนแรกเรียกป้าก่อน ไม่หัน
อ่ะ
เรียกพี่
อ่ะ
เลเวลที่สามถ้ามันไม่หันอีกก็ต้องเรียกท็อป
เอานี่ร้านทองพอดีเลยมันบาทเท่าไหร่
บาทละสองห้า
โอ้ มันลงแล้วนี่
สามห้า
อ๋อนี่ของขวัญวันเกิดไป เลยให้ไปเหลือหนึ่ง เซอร์ไพรส์ซื้อให้ไปเหลือหนึ่ง ไปดิ ไม่ตอนไหนพาเข้าเลยดูคอผู้หญิงสลึงหนึ่งครับ
ตรงนี้ตรง ตอนไหน
ให้เลือกให้เลือกมาเลือกเอง
ดูกัน
อ่ะวันเกิดตัวเองเลือกเอง
เลือกด้วยดิ
ให้เขาเลือกอะไรนู้นแหละที่มันกระจีอืมไอ้อันนี้ก็สวยที่หัวใจเดียว
เนาะ เออหัวใจเดียวๆเนี่ยสวยกว่าใช่
ตัวนี้นะคะ
ครับ
ค่ะเอาตัวนี้ อันนี้นะ
ลองได้จ้ะ อันนี้ลายสร้อยเดียวกัน
เออใช่แล้วเพราะใส่กัน
อืม
แต่มีหัวใจด้วย
ก็สวย หนูลองตรงนี้
แต่ลายนี้สวย
ว้าวสวย สวยจริง
แข็งแรงด้วยลายนี้
เอาไหมชอบไหม เอาเลยนะมองไม่เจอนะไม่ต้องถอดเอาอันนี้ครับ
อ๋อเดี๋ยวตีกาสอบน้ำหนัก
โอเคก็แผนก็สำเร็จนะครับผมหลอกแฟนมาเซอร์ไพรส์นะเขาไม่รู้มาก่อนว่าผมจะซื้อทอง ให้เป็นของขวัญตอนแรกผมว่าจะแอบซื้อแต่ใจผมมันจะซื้อข้อมือ แต่คิดไปคิดมาให้เขามาเลือกเองดีกว่าเซอร์ไพรส์แบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าไม่ได้ให้เขานานแล้วนะเขาไม่ไม่ค่อยอยากได้อะไรครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเลยสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโอไบบะ อ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วย มันลื่นมันลื่นทำไมมันลื่นอ่ะ มันซอสเหรอ
อืมเพราะ
ดูครับ อีเชีย อืม
เออมันไม่เคยมีใครทำให้อ่ะคือแบบอืม <laughs>
ไม่ร้อง
พอแล้วอายเขา จะร้อง
ไม่ร้อง จะร้องไห้
ขอบคุณค่ะ
นะครับ Happy Birthday มันมันดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม อายเขา
มาแล้วทีเด็ดร้านนี้ อลังการมากโอเคครับกลับแล้วครับ <laughs> มาร้านนี้มาสองคนแต่มันมาเสิร์ฟทีเหมือนเรามาประมาณหกคนอ่ะ หวังว่าวันนี้จะเป็นวันเกิดที่ มีความสุขที่สุดนะคะมีความสุขที่สุดแต่เสียน้ำตา จบไปแล้วหนึ่งมื้อ หมดไหม
ไม่หมด
แต่ที่นี่ดีอย่างนะเขาไม่ปรับนะครับแต่ก็อย่าทำแบบผมเลยผมก็คิดว่ามันจะกินหมดแหละอย่ามาทำนิสัยแย่ๆแบบนี้กินเหลือครั้งที่แล้วก็เหลือต้องกราบขอโทษไปทางเจ้าของร้านแล้วก็ทางเชฟด้วยเหมือนเชฟโกรธอะไรกูสักอย่างข้อดีข้อแรกคือบุฟเฟ่ที่อื่นอ่ะเขาจะให้กินชั่วโมงครึ่ง
ใช่
แต่ที่เนี้ยเขาให้เราสั่งอาหารได้ภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่เรากินจนปิดร้านได้เลยอ่าแม่งเจ๋งตรงนี้เราก็เลยนั่งได้นานเรานั่งไปประมาณสามชั่วโมงกว่านะฮะโอ้ยกินเยอะเหรอไม่ใช่ครับผมแม่งแดกไม่หมด ข้อดีที่สองคือเวลาเหลืออะไรไม่น่าเกลียดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ปรับเรานะเขาไม่ปรับหรือว่าเจ้าของร้านไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับก็ถือว่าเป็นการรีวิวร้านให้แล้วกันอ่าต้นต้นคลิปนี่ไปบอกชื่อร้านเขาผิดไม่ใช่โอไบบะโอไดบะเดี๋ยวเด็กสายตาไม่ดีไงโอไดบะนะครับมากินได้ อร่อยมากที่นี่ทีเด็ด แต่ร้านเนี้ยอลังการจริง
อืม
ใครที่แบบไปเจอร้านไหนบุฟเฟ่ที่แบบว่า ไอ้อะไรนะห่วงแซลมอนเหรอ
อืม
มาเจอร้านเนี้ย ไม่ห่วงไม่ว่าคือแม่งให้ประชดอ่ะ ไม่แต่ชมนะนี่ชมนะครับ ชมนะครับ คือแบบแม่งแม่งให้ประชดแล้วแบบ โห เยอะจริง
พนักงานบริการดีมากเชฟก็บริการ
ใช่บริการดีจริง ใช่
ดีทุกอย่าง perfect ร้านเนี้ย
ใช่ แต่คาใจกับเชฟอย่างเดียวคือให้มาเหมือนประชดนั่นเองนะฮะ ที่นี่ทีเด็ดเจอกันใหม่ อี พี สอง ฝากไว้หนึ่งรายการนะครับ
ยังจะมีเหรอ
มีมีมี รายการแรกเลยนะ The Top Coffee Man
แต่ท็อปคอฟฟี่ แมนก็อยู่ที่ อี พีหนึ่ง
อี พีหนึ่ง อี พี สองยังมีเวลาตัดเลย ผมเพิ่งเคลียร์งานหมดสัญญาแล้วว่าจะรีบตัด อี พี สองให้เร็วที่สุด แต่เอารายการใหม่ อี พี แรกไปดูก่อนนะครับ ที่นี่ทีเด็ดขอบคุณครับ สวัสดีครับ